สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Daily Update ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของแมนยูรายวันกันนะครับ เริ่มที่ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ทีมของเราทำได้ดีนะ เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 3-0 ได้ประตูจากกานาโช คาเซมิโล และมาซิยาว คนที่ค่อนข้างได้รับการชื่นชมครับ ก็คือคาเซมิโลแล้วก็อัมราบัตที่พอลงเล่นพร้อมกันเนี่ยทำให้ทีมเราดูดีขึ้นนะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถผ่านเข้ารอบที่ 4 ของศึกคาราบาวคัพเป็นผลสำเร็จ เรียกว่าเป็นเส้นทางการป้องกันแชมป์ของเราด้วย แต่ว่านัดนี้นะครับคริสตัลพาเลซถือว่าไม่ได้จัดตัวเต็มมากนัก ก็ต้องมาดูกันวันเสาร์นี้ที่จะเจอกันอีกครั้งครับในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งก็ยังเล่นในบ้านเราอยู่นะ ก็หวังว่าเราเนี่ยจะยังสามารถเอาชนะได้เหมือนเดิมครับ เดอะซันครับสื่อของอังกฤษรายงานว่าแอนโทนีเนี่ยกำลังกลับไปอังกฤษเพื่อทำงานร่วมกับตำรวจเรื่องข้อกล่าวหาว่าเขาทำร้ายร่างกายคนรัก แหล่งข่าวกล่าวว่าแอนโทนีเนี่ยยินดีที่จะมอบโทรศัพท์ให้กับ GMP เพื่อช่วยเหลือพวกเขาในการสืบสวน ทางฝ้ากของ Talk Sport ครับรายงานเสริมว่าแอนโทนีกลับมาถึงในวันอังคารหลังจากที่เขามีสิทธิ์ในการเดินทางออกจากบราซิล เนื่องจากเขาให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับการสอบสวนกับตำรวจในประเทศบ้านเกิดของเขา เขาถูกตำรวจบราซิลเนี่ยสอบปากคำโดยสมัครใจและก็ไม่ได้ถูกจับกุมหรือตั้งข้อหาใดๆ ตำรวจบราซิลยืนยันครับว่าพวกเขาไม่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆจากแอนโทนีและเขาสามารถเดินทางกลับอังกฤษได้นั่นเอง สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของเจดอน ซานโช่ที่มันก็ยังไม่จบนะ วันนี้ครับทางฝั่งของรอยคีนอดีตผู้เล่นของทีมเราก็ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าผมเนี่ยไม่คิดนะว่าซานโชฝึกซ้อมอย่างถูกต้อง ผมไม่มีปัญหากับบุคลิกของเขาเราทุกคนต่างกัน ผู้คนบอกว่าเราไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับนักเตะในสื่อได้แต่เราสามารถส่งข้อความได้ ผมเคยอยู่ในห้องแต่งตัวที่มีผู้ชายเข้ามาและพูดว่าขอโทษนะผมทำผิดพลาด แล้วมันก็ถูกลืมไปอย่างรวดเร็วหากนักเตะแสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจคนอื่นและเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ทุกอย่างมันก็จะโอเคและมันก็จะถูกแก้ไขอย่างรวดเร็ว นั่นแหละครับอย่างที่รอยคีนว่าเลยหลักๆจริงๆเนี่ย ขอโทษเท่านั้นแหละครับ ซึ่งก็ตรงกับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อวานแค่ขอโทษเท่านั้นจริงๆนะ เรื่องมันก็จะดีขึ้นและเรื่องมันก็จะจบครับแต่ถ้าซานโชตัดสินใจไม่ขอโทษ ผมว่าสุดท้ายแล้วเขาคงไม่มีอนาคตกับทีมเราอีกต่อไป ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ